ทาย
บอ
ใหญ่แล้วสิแตกสาวทวนทวนแล้ว
บอ
บ่ใส่บ่ใส่
ใส่บ่ก่ออยากใส่บ่ก่อ
บ่ใส่บ่ใส่
พอใส
ทำไมแล้วถอด
่
เอาใส่แล้วถอดถอดเสียแล้ว
อย่าบังคับเราอย่าไปหาบังคับเราใส่
โทษเด้อค่ะโทษเด้อโทษเด้อแม่
บอ
เราบ่อยากใส่อย่าไปบังคับเรา
อื มบ่ฟังเลยอ่ะ
จำเส้นเองความแบบนี้ว่าอยากได้
บ่บ่ฟัง
อย่าบังคับเรายังว่าเราบ่อยากแต่ง
เป็นจังซี่
เอาอันวิธีการใส่คอร์เซ็ตที่ถูกต้องต้องทำยังไง
ตีนยันหลัง
แน่
เดี๋ยวเด้อค่ะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวมันท่านได้สารเบิดเด้อค่ะ
ต้อง เห็นบอลเราอั่นเราสิให้แล้วนะเราบ่อยากใส่น่ะ
อันนี้เฮาสิ
บอ
บอพี่โจ๊กปีนี้น้องๆน้ำนางรำวงเฮาเบิ่งไว้เพราะว่า
บอเอา
เออ
วิธีการใส่คอเซ็ตเฮาต้องใส่ซอยกันกับ
อ่า
บอเอา
หมู่ เอาอยู่สุดๆเฮาต้องให้หมู่ใส่ซอย
บอเอา
อย่าขืนใจเราเราบ่มัก
เด้อค่ะ
บอ
เราบ่มักบ่
บอบอโอ้ย
โอ้ยสาวผม ผมเฮาไปใส่เหรอ
โอ้ยบอ
โอ้ยโอ้ยข่อยเมียบ่เขา
ตอนแรกกูก็ยังลองแล้วมันก็เริ่มคิดแล้วกูเริ่มคิดแล้ว
แล้วก็ อันสุดท้ายเด้อค่ะเขาต้องเขาต้องใส่ให้มันแน่น
เออเออเอา อย่าบังคับเราเหลือตนเราเห็น
อาย
อายคนหน่อย
บ่น่ะ
บอ
เราบ่ค่อยอยากใส่นั่นน่ะแน
บอยโอ้ยอ่ะ
น
นั่นแล้ว
ๆเสร็จแล้วเด้อค่ะ เราไปที่นี่หมู่
โอ้ยเวียแบบ
เอาวิธีลัดวิธีลัดบัดนี้เออเออ
น้องๆน้องๆแดนเซอร์เด้อค่ะ
โอ้ยเกลียดกันเลยอ่ะ
อัน
สาธิตเนาะสาธิตวิธีการใส่
น้องน้องๆแดนเซอร์ก็ให้เกียรติหมู่น้ำเด้อยามเฮ็ดหมู่อย่าเฮ็ดดี
โอ้ยยังอ่ะโอ้ย อย่า
จังซี่เด้อค่ะ
ปล่อย
เออ
ไม่มี
โอ้
สิเด้อค่ะ แล้วก็มัดเนาะค่ะอันมันบ่ได้กะ
เออได้จังไดก่อนจังไดก่อน
เอาอีกค่ะ
คันบ่มันบ่ทันแน่นมันบ่ทันแน่น
อันนี้ก็โทษโทษเด้อค่ะบ่ได้ตั้งใจเด้อปั๊บจังซี่เด้อค่ะแล้วก็ดึงปั๊บ
ปล่อยปล่อยปล่อย
เออ
จังซี่ทำ
เราบ่อยากใส่แหมอย่าเฮ็ดเรา
โอ้ยเป็นยังต้องบังคับเป็นยังเป็นยัง
เอาดูสิ
เป็นอะไรต้องบังคับ
นมไม่มีนะคะ
ก็ยังว่าไม่อยากเป็นก็ยังว่าไม่อยาก
ไปเสริมนมค่ะ
ก็ยังว่าไม่อยากเป็น
นางลำนางลำ
พอแล้วพอแล้ว
มึงเอาอันนั้น
เยเล็กเลย
มึงเอาอันนี้อันนั้นกูเลย
ไม่เยเล็กเราหันหน้าบ้าน
ยายเล็ก
แม่เอาไปหยิบออกแล้ว
เฮ้ย
ยายเล็ก
หน้าไม่เยเล็ก
พอแล้วไม่เอา
เดี๋ยวล่ะโทรศัพท์ก่อย
ไม่เอา
พ่อคะพ่อเห็น.